สวัสดีครับ TaLk BB Gun อี พี นี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Daisy Red Ryder นะครับ หลังจากที่เล่นมาประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะ มีปัญหาอะไรไหมนะครับ ดีหรือเปล่า สำหรับคนที่อยากจะลองซื้อมาเล่นนะ จะได้มีข้อมูลไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะ Daisy Red Ryder มันจะเป็นเหล็กแท้นะครับ ตรงช่วงด้านบนตรงนี้ชุดด้านบนตรงนี้เป็นเหล็กแท้หมดเลยนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะ ตัวไม้ก็จะเป็นไม้แท้นะ จะมีตัวนี้จะเป็น เอ บี เอส นะ แต่ว่าแข็งแรงนะ แข็งมากนะ แล้วก็จะมีลาย Red Ryder นะ มันจะมีประมาณ สามสี่ รุ่นนะ ถ้าเป็น Daisy นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะ ใครชอบแบบไหนนะ ก็ลองซื้อมาเล่น โครงสร้างมันจะเป็นเหมือนกันหมดนะ เป็นเหล็กแท้ มันเป็น สัญชาติอเมริกานะครับ เป็นบีบีกันสัญชาติอเมริกา แต่ว่าผลิตจากประเทศจีน ผลิตจากจีนก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ มันก็ ดูวัสดุแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เนาะ หลังจากเราลองยิงเล่นมาประมาณเดือนหนึ่งนะ ก็เหมือนในคลิปนะ ก็ยิงได้ประมาณนั้นแหละ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะ ปืนมันมีหลายกระบอกนะ <laughs> ก็เลยแบบ เวลายิง ทีมันก็ต้องปรับทีนึงนะ ถ้าแต่ถ้าเรายิงบ่อยๆอ่ะน่าจะแม่นยำพอสมควรนะ ศูนย์ด้านบนตรงนี้ก็ปรับได้นะ ตัวนี้ปรับได้เลื่อนให้มันสูงให้มันต่ำได้ แล้วแต่สรีระแต่ละคนเนาะ ตัวนี้ก็มีที่กรอกกระสุนตรงนี้นะ ตัวนี้ที่กรอกกระสุน อยู่ได้ประมาณหกร้อยนัดนะ ที่เขาบอกนะ ในคู่มือ แต่เราใส่ไม่เคยถึงหรอก ก็ยิงกันเพลินๆไปเลยนะ หลังจากที่ลองเล่นมาข้อเสียก็ คือมันเป็นลูกสตีลอะ เวลาเรายิงอะ กระสุนมันจะกระเด็นกลับมาหาเรานะ ตัวเนี้ย เราก็ต้องใส่เครื่องป้องกันทุกครั้งนะ เพราะว่ามันกระเด็นค่อนข้างไกลนะ ระยะสิบเมตรเนี่ยมันกระเด็นกลับมาถึงเรานะ ก็ต้องใส่ แว่นตาป้องกันไว้ก่อนนะ แว่นตามันอันนึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทอะซื้อมาใส่นะเพื่อความปลอดภัยเนาะ ส่วนกระสุนสตีลตัวเนี้ย มันมีขายนะ เราแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ ใครอยากซื้อก็ลองเข้าไปดูนะ ไม่ใช่ร้านของเรานะ อันนี้เราแค่เข้าไปซื้อของแล้วก็เห็นมันถูกดีนะ ก็เลยแนะนำให้นะ ถ้าเราไปใช้กระสุน ยี่ห้อของเดซี่เองอ่ะ ของมันเองตัวนี้นะครับ หลอดเล็กๆแบบนี้มันจะประมาณสี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นกระปุกแบบนี้มันร้อยกว่าบาท ก็กระสุนมีขาย ไม่ได้หายากนะครับ หาซื้อมาเล่นได้ตามปกติเนาะ แต่ว่าพวกอะไหล่พวกนี้มันจะไม่มีนะ จากที่เราเข้าไปหาข้อมูลนะอะไหล่มันจะไม่ค่อยมี มีขายนะ เวลาพังก็อาจจะต้องแขวนโชว์ไปเลยนะ แต่ถ้าถามเราอ่ะจากที่เราเล่นอ่ะ มันไม่น่าจะพังง่ายนะ เพราะว่าวัสดุมันค่อนข้างแข็งแรงนะที่เขาออกแบบมา ถ้าเราไม่ไปรื้อไปซนไม่ทำร่วงอ่ะ มันก็ไม่น่าพังนะ น่าจะอยู่กันได้ยาวๆเลยนะ แล้วก็เวลายิงอ่ะ มันเป็นระบบคานเหวี่ยงเนาะ เราต้องดึงตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ เวลาดึงแบบเหมือนมันเหมือนเราเล่นเวทอะ ดึงตืด อะไรเงี้ย เหมือนเราได้ออกกำลัง แล้วก็เวลายิงถ้ากระสุนมันไม่เข้าเราต้องเขย่าเขย่านิดนึงนะ เขย่าให้มันไหลลงมาเนาะแล้วก็ยิง เป็นประมาณนี้นะ ก็สวยงามดีนะวางโชว์ก็ได้ยิงเล่นก็ได้นะสำหรับคนชอบยิงเป้าหรือว่า คนที่หาวัตถุดิบมาทำอาหารอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะเราว่ามันแม่นนะ ข้อควรระวังก็ มันเป็นลูกกระสุนลูกเหล็กอะเวลายิงก็ต้องระวังนิดนึงนะมันอาจจะไปโดนข้าวของเสียหายหรือว่า มันอาจจะกระเด็นมาโดนเรานะก็ต้องระวังนิดนึง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะวิธีดูแลรักษาก็ไม่ได้ยากนะแค่ฉีดน้ำมันนะมันจะมีรูสำหรับฉีดน้ำมัน ตรงนี้นะมันจะมีรูสำหรับฉีดน้ำมันเข้าไปแล้วก็ ฉีดเข้าไปนิดนึงนะเป็นน้ำมันบีบีกันทั่วไปก็ได้นะถ้าใครเล่นบีบีกันอยู่ก็ ฉีดเข้าไปนิดนึงแล้วก็ ตัวเราเองอ่ะฉีดทุกที่นะที่มันมีรูอ่ะพวกนี้เราฉีดเข้าไปหมดเลยนะ ช่วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ฉีดเข้าไปก่อนนะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเหล็กนะ โครงสร้างภายนอกเราก็ต้อง ชโลมน้ำมันนะครับไม่งั้นมันจะขึ้นสนิมเนาะเราใช้น้ำมัน สำหรับ ปืนของจริงก็ได้นะตัวนี้นะ ขวดนึงก็ประมาณร้อยหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะที่ซื้อมานะอันนี้เราซื้อมาไว้ สำหรับใช้กับชิ้นส่วนที่มันเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็เช็ดเช็ดไปนะมันก็จะเงางามขึ้นนะ ไม่มีผลอะไรกับสีที่อยู่ด้านนอกนะอันนี้เราเช็ดทิ้งไว้ ตั้งแต่แรกๆแล้วนะเราลองใช้ดูนะก็โอเคสวยงามดี พอเช็ดมันก็จะเงาเงาแบบนี้นะ ของเล่นถ้ามันจะอยู่ได้นานเราก็ต้องดูแลมันนะ มันก็เหมือนกับของทั่วไปนะต้องดูแลมันสักนิดหนึ่งนะ มันก็จะได้อยู่กับเราได้นานๆเนาะราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ สำหรับใครที่จะซื้อมาเล่นก็ เกือบเกือบหกพันนะลอง ลอง search ดู ราคาอยู่ประมาณนั้นแหละ แต่ละรุ่นมันจะราคาไม่เท่ากันนะ ก็เป็นประมาณนี้นะอันนี้เราก็ส่วนใหญ่ไว้วางโชว์แหละยิงเล่นบ้าง นิดๆหน่อยๆเนาะ ไอ้ระเบิดนี่เป็นไฟแช็กนะ ไม่ใช่เห็นแล้วคิดว่าเป็นของจริง แจ้งตำรวจอีกตำรวจมาลงบ้านเนี่ย <laughs> เป็นไฟแช็กนะครับตัวนี้นะ เอาไว้ประดับสวยงามนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Daisy Red Ryder สำหรับคนที่อยากซื้อมาเล่นเนาะ คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเห็นแล้วจะรีบตอบนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจะมาทำอะไรให้ดูอีกก็คอยติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย